ปกป้องเนี่ยนะ
ตอนนั้นที่เพชรสองวัน
สี่ สี่ดอกแปดดอกอ่ะ
ฮะ
สองวันทั้งวันอะ
ฮะ
เนาะอ่า
น่ากลัวคุณคนน่า
จัดให้อ่ะ
กระทิงมาก
ผมอะเมื่อก่อนเนี่ย ผมเนี่ยเป็นช่างทาสี
เฮ้ย
เฮ้ย
และนี่คือรองพื้น
อ๋อ
รองยังไม่พอต้องต้องขยี้สีก่อนให้เข้า
เออ มีกระยี่ด้วยเหรอโอ้ยครั้งแรกไม่ได้เป็นปิ้งหรอกปึ๊บอือแค่แค่คือแบบคือแบบว่าไม่รู้ไม่รู้คือเราไม่โคตร
อารมณ์มันจะมาไวหน่อยใช่ไหม
โคตรอะโคตรอายอ่ะ
วันนี้อยากจะถามเรื่องแบบ จุกรูอ่ะ จุกรูกันแบบว่าได้ข่าวว่า เออกี่ครั้งนะต่อเดือน เอ้ยต่อยังไงนะคะ ช่วยช่วยเมาส์มอยผัวหน่อย
ต้องบอกว่าพี่ปุ้มนานมากพี่
ฮะ
นานจริง
เอาเอานาน
สองชั่วโมง
สามเดือนอะ
สามเดือนคือคือ
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
ที่
ไม่ใช่แหละมันก็พูดไม่ใช่นี่
คุณ ความเป็นชายของคุณ
ไม่ได้นี่ฟังฟัง้
โอ ย
เราเราจะมีคำอธิบายว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
เหรอคะ
ไอพี่ถามแตงดีกว่า
นะ
เออ
นี่นี่แตงพูดเรื่องจริงเหรอสาม
เฮ้ยพี่ปุ้ม
อันเนี้ยอัน
เดือนสาม
ไม่ตอบ
เนี้ยคือ
เดือนอ่ะ
พี่ปุ้มไม่ตอบ
อันเนี้ยคืออันเนี้ยคือเรื่องจริงเลย
ทำไม ยังไงนะ
อ่ะแล้วพี่ไม่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอถามแตงนิดนึงนะอ่าเพราะอะไรก่อนเพราะอะไรก่อน
เพราะอะไรถามเพราะอะไร เพราะว่า อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาแบบเหมือนมาโดนกันนิดนึงคือมันปะเลยพี่
เออ
ปลาอะไร
ก็คือแบบว่า
ของพี่มันร้อนแรงเขาบอกแล้ว
แล้วไม่ไม่
spark เลย spark
ไง
ใช่
เลย spark เลย
เออ
ใช่แล้วพอเผอิญว่าตอนเนี้ยคือสามคนแล้ว ซึ่งไม่ไหวแล้วถ้าจะมีคนที่สี่ก็เลยห่างดีกว่า
อ๋
อ๋
หันหลังให้กันดี
อ
อ
กว่า
แต่พี่ถามนิดนึงอ่ะแต่นิดนึงพี่ถามอันนี้นิดนึงเอาจริงนะพี่ก็คิดว่าเพราะว่าพี่ไม่เคยทิ้งเมียเกินสามเดือนสามเดือนเนี่ย มันเหมือนลักษณะแบบว่าแบบ คือต้องถึงขนาดว่าต้องหาอะไรอุปกรณ์มาแซะอะอะไรเลยปะวะเพราะว่ามันมันกลางนานเกินบ้าง
ไม่ไม่ ไม่มันมัน ไม่ต้องบอกว่าเรายังเด็กใช่ปะ
เออ
พี่ปุ้มอาจจะโตแล้วอันนี้เราไม่รู้แต่ว่าเรายังเด็กเรามีความหงุดหงิดแต่ว่า
แกแกแก
เออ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 
ด้วยที่ด้วยที่ว่าเราวุ่นวายอยู่กับลูกเราก็เลยไปโฟกัสตรงนั้นไงพี่เข้าใจปะเออแล้วก็ไปแต่พอนานๆทีอ่ะพอนี่พอมาเจอกันอีกทีเงี้ยอ่ะสามเดือนทีเงี้ยก็
อ๋อ
เออ
คือสุดไปเลย
จัดหนักเลยป่ะ
อุ้ย
จัดหนัก
อ๋อ
ไม่ดิ
เออ
จัดหนัก
ดิฉันอยากจะสอบถามคุณว่าคุณน่ะ เออทำไมเหรอคะมันมันยังไงอะสามเดือนครั้งหนึ่ง
แต่สามเดือนนี่แม่งโหดโหดเกินเว้ย
ไม่ใช่ในช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะเราซ้อมมวย
แม่งโหดเกิน
เราก็ต้องการเอากำลังไปต่อยเวที
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นคือว่าวันเว้นวัน
วันนั้นก็โอ้โห
แกก่อนหน้าก่อนหน้ามีมวยเป็นไง
ตอนนั้นนะหกเดือนพี่
ก็ หัวก็
โอ้ยก่อน
หกเดือน
กูว่ากูว่าชกมวยทุกวันดีกว่า
ไม่ใช่ชี
ชกมวยทุกวันเดี๋ยวเดี๋ยวหารายการให้ชก
ชีวิตชี
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นผู้ชายที่
ทุกวันเลยดีกว่า
ไม่ใช่
ไม่มีความต้องการทางเพศขนาดนี้นะคะ
โอ้โห
ชีวิตคู่อะบางทีเราเราก็ต้องมอง
เราก็พูดถึงว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิม
มองมองถึงอนาคตด้วย สมมุติว่าเรากินปลาทูทุกวันเราก็เบื่อนะ
แต่ว่าหกเดือนมานานไปไหม
อาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องกินดีหกเดือนมันก็ว่าเวอร์ไป อยู่กันมาหกปี ลูกสามคนคิดเอาดิร้อนแรงขนาดไหน
ไม่แต่คนที่สามนี่คือได้ได้กันแล้วได้ข่าวว่าท้องเลยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่สามเดือนครั้งหนึ่งติดเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ โอ้โหแม่งร้อนแรงจริงว่ะ
แสดงว่า
คุณจะมาพูด
แม่งร้อนแรงจริง
แสดงว่า
คุณจะมาพูดว่าสามเดือนไม่ได้ คุณปุ้ม คุณจะมาพูดว่าร้อนแรงไม่ได้
วันนั้นวันวันนั้นพี่เพชรจัดไปเท่าไหร่กี่ดอกทั้งคืนไม่นอนร้องขอ
วันนั้นน่ะ สองวัน
ปกป้องนะปกป้องด้วยนะ
ชีวิต
ฮะ
ปกป้องด้วยนะ
วันนั้นที่เพชรสองวัน
สี่ สี่ดอกแปดดอกอ่ะ
ฮะ
สองวันทั้งวันอะ
ฮะ
รอ
อ่า
น่ากลัว คุณเป็นคนที่น่ากลัวมาก
จัดให้อ่ะ คือว่าเราที่เราเราเราไม่ไม่ใช่
เย้ โอ้ยเหี้ยบทจะน่ากลัวก็น่ากลัวชิบหาย
ไม่ใช่ เราไม่เราไม่ปล่อยละเลย เรารู้ว่าสิ่งไหนที่เราไม่ทำให้เราทบต้นทบดอกเลย
โอ้โหโอ้ย
จัดเลยนั้นนั้นหมาแมวกระทิงลิงกวางมาหมด
น่ากลัวว่ะ ผีเสื้อ
ยอดเลย
เอ้า
ผีเสื้อ ผีเสื้อ
จัดหมดทุกอะไรที่แบบว่าเป็นสัตว์เป็นจัดให้หมดคือว่าแบบ
เย้
หนอนชาเขียวถ้าหนอนชาเขียวนะ
กระทิง
เราจะเกี่ยวไง
อะไรนะกระทิงอะไรนะกระทิงเสือสิงโต
ลิงกวางแมวหมดมาหมดจะเหลียวหน้าเหลียวหลังก้มใต้ตะแคงข้าง
มาหมดเลยเหรอ เหรอ กบเกิบมาหมดโอ้โห
มาหมด
เฮ้ยท่ากระท่ากระท่ากระทิงนี่มันเป็นยังไงวะ
ชอบชอบอ่ะชอบ แม่งมีอย่างนี้ด้วยวะทบต้นทบดอกเยอะแย่
ท่ากระทิง
กลับบ้านไปยังจัดให้อีกถ้าทิ้งต้องจับเขาจับหูชากแทงให้มันไปยศ
เหรอ
จับหูมันแกแล้ว
เหรออ๋อนี่เรียกได้จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเรียกได้เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ว่ะเฮ้ยแอด
อ่า
อ่า
มิน
อ่า
แอดมินจำไว้นะท่าท้ายท้ายจริงไอ้ที่หูอะไรเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเราจะมาถามนะคะ
ไม่เราต้องเราต้องให้กระทิงนี่เราต้องให้แบบว่า
ชอบอ่ะชอบ
ถ้ากวางนี่มันจะเหลียวอย่างเงี้ยป่ะ
เออ
กระทิงนี่เราต้องดึงหูมันให้ให้ขาหน้ามันยกอย่างนี้ด้วยแบบแล้วเราก็แบบ
อ๋อ
แล้วเราก็แบบอย่างงี้
อ๋อเหมือนเราเป็นมอตดเหรอเหมือนเราเป็นมอตดเหรอ
จับจับหูว่าเออแบบอ่า นี่อ่ะ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
นี่อ่ะแล้วแล้วเราต้องบอกด้วยว่านี่กันบ้านไม่ส่งเหรอกันบ้านไม่ส่งเหรอ
เออโอ้ยดีนะตอนแรกมาแม่งไม่สวยเลยอ่ะ ตอนจบมาแม่งโคตรโหดอ่ะแย่
อ่า ต่อไปเหม่งบางดำ
อ่า ดิฉันจะขอถามว่าดิฉันได้ข่าวมาว่าคุณเหม่งปากดำเนี่ยเขาจะมีตัวช่วยอย่างดีเลย
เอ้ยไม่เอาเลยอ่า ใช่
เขียวใบเขียวใบ
ก็คือน้ำสม น้ำสมุนไพรของเรานั่นเองเออคือเรื่องจริงไหมคะ
ใช่แล้ว หลายคนที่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 แบบสายเขียวจะรู้อยู่ว่ามันนาน มันมันมันอดทนแบบสูงมาก
เฮ้ยอึดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
เป็นเดือน
เฮ้ย
ฮะ
คนบ้าอะไรไม่ถลอกปอกเปิกมาเลยเหรอเป็นเดือน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายเขียวนี่อะไรพวกแฟนต้ากับน้ำเขียวหรืออะไร
ใบเขียวกรุบกรุบอะแบบ
บ่าวใบใบเขียวอ๋อเอาแล้วสายใบสายใบ
ใบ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  ใส่ใบ
สายใบสายใบเขียวใบเขียวใบ
แล้วทำไมถึงแบบว่าเป็นเดือนคะ
นานพี่นานจริง ขึ้นห้องหลับ ขึ้นห้องหลับ
โอ้โหโอ
เฮ้ย้ ไม่ไม่
เอาดี
จริงๆ ขึ้นห้องปุ๊บ
ไม่ได้นี่พี่ฟังนี่พี่ฟังมาคือ คืออุ้ยแม่งนานคือแบบว่าแม่งต้องนานแน่
เดือนหนึ่งได้ครั้งหนึ่งพี่พอ
คือน้องหลับคือน้องหลับหลับนานเหรอโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังผมบ้าง ฟังผู้ชายบ้าง ผมเนี่ยไม่อยากจะคุยผู้หญิงไม่ค่อยพูดเรื่องจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงแก้ให้ไวแก้ให้ไว
ผมบอกให้ว่าผมพลิกตัวมันนี่ปั้งพลิกตัวมันนี่ปั้งพลิกตัวมันนี่ปั้งเลย
กูว่าโดนเลยโดนโดนโดน
ไม่ข้างบ้านตอกเสาเข็มตื่นนอนไม่หลับเลยไม่ได้ยิน
ฟังตั้งใจฟังตั้งนานโจ
และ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 มีแบบสิ่งไหนที่จะทำให้แบบประทับใจมากมีป่ะ
มีท่า มีท่าอะไรนอกจากจะทิ้งบ้าง
ผมอ่ะเมื่อก่อนเนี่ย ผมเนี่ยเป็นช่างทาสี
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเราเราไม่เราเราเราไม่เน้นตอกเสาเข็มเราเน้นทาสีเดียว
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ อ๋อช่างทาสี
ทาสี
เออ
เนี่ยมีเวลาที่แบบว่าเลิกงานแล้วก็มาจัดเมียว่างั้นเถอะ
ไม่ช่างทาสีเขาทาแบบไหน อุ้มจัดช่างทาสีให้ดูดิ
ช่างทาสีก็ต้องมีแปรง
อันไม่ใช่ อันนี้คือรองพื้น
อ๋
รองพื้นจะ
เออ
อ
ช้าๆรองพื้น
ทาส
อ๋อเรียกว่า
ี
อันนี้คือยังไม่ลงจริง
ทาสี
คือรองรองพื้นสีขาวก่อน
ได้
มันมีจังหวะของมันรองพื้นก่อน
อ่ะ เออปึ๊บอ่ะอันนี้
เออ
อันนี้ซ้ำสอง
อันนี้รองพื้น
อ่าลองพื้นลองพื้น
รอบรอบสอง
อ่ะรอบ
รอบ
ลองพื้น
สอง
สองแล้ว รอบรอบสองเสร็จยังไม่พอต้องต้องขยี้สีก่อนถ้าแอนเข้า
เออ มีขยี้ด้วยเหรอโอ้ย
ขยี้มันต้องขยี้เพื่อให้สีมันแบบให้เนื้อสีมันกลมกลืน
ใช่
โอ้
กันอ่
อันนี้
เมื่
ะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสับเปรียบเปรียบเปรียบได้เป็นทาสี
อก่อนนี่ ผมอ่ะ หัดยังไงรู้ไหม ผมเอาเห็นกระจกบานนี้ไหม ผมเอาเหรียญบาทมาแปะไว้แล้วผมแบบ
อ่า
เออไม่ให้เหรียญบาทหล่นอ่ะ
อ๋อ
เออ
โอ้ย
เออ ผมทำได้ถึงขนาดนั้นอ่ะ
เหมือนเราเดาะเหรียญเดาะ
ซ้อมอย่างนั้น
ใช่
เหรียญอ่ะ
ก็คือซ้อมอย่างนั้นเลยเหรอ
ดอกเหรียญน่ะ
เออ
แปะไว้แล้วเหรียญบาทอย่างเงี้ย
แล้วแล้วถ้าแล้วถ้าเราไม่มีเหรียญใช้ไข่ได้ปะ
เออ
อุ้ยลิ้นแข็งมากนะคะ แข็งมาก
เออ ดอกเหรียญเลย
เหรอ
แต่ละคน
บางบางทีอ่ะเมื่อตอนนั้นอ่ะแต่เครื่องมันไหม้ไปแล้ว
อ๋อ
เครื่องมันไหม้ไปแล้ว เครื่องจับความเร็วอ่ะ
อืม
เออ
หนึ่งสองสามเงี้ยจะไหม้ไปเลย
เมง เมง
เฮ้ย
ใช่
เมงเมงทำกับใครอ่ะ
นี่อ้าว
อ้าวอ้าวแล้วไง
อ้าว
เอาแล้วไง
มัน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 
แล้วเล่าแล้วยาวเลยไม่ใช่ไม่ใช่ทรายเหรอ
มันไม่ ไม่ใช่หนู
อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่หนู
เขาหยอกเขาหยอกตัวนี้ว่าทาสีเฉย
เอ้ ย
เรื่องจริง เรื่องจริง ไม่ใช่กับฉัน คือออกมาใหม่ๆนี่วันละสี่วันละห้า
โอ้ย
เฮ้ย
คบกันใหม่ๆอ่ะโอ้โห
สี่วันสี่
ถีบทิ้งยังลากไปถีบทิ้งยังลากไป
มานี่ไปเลย
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอ
จริง ปัจจุบัน อืม อืม อย่างเงี้ย
ลากขาไปเลยลากแบบมานี่ไปไหนฮะ
แสดงว่าคุณเป็นคนที่ติดกลิ่นใช่ไหมคะ
แต่แต่แต่เราแต่แต่แต่บางครั้งพอเราเราทอนพอเราทอนหนักไปใช่ป่ะเราจัดหนักใช่ป่ะ
หนักเลยทนหนักเลย
ไม่ไม่ไม่
หนักดิเก้าสิบฝาทับหนูว่าหนักมาก
ทำไมอีกอ่ะ
พี่เหม่งอะลากขาพี่ทรายเธอหนีหนูนะ
หนีเรื่อง
ใส่กางเกงหนีหนูเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ
ยิ่ง
เฮ้ย
จริงอ่ะ
โคตรโคตรเสียเลยโคตรเสียเลยอ่ะ
แตง ไอ้แตงน่ากลัวมาก
โคตรเสียเลยอ่ะ
ผู้ชายกับผู้หญิงอะมันมันไม่เหมือนกันใช่ป่ะวันนั้นเจอกันใหม่ๆอะคนบ้าที่มันล่อเราเจ็ดทีอะ
โอ้ย
มันเล่นเราเจ็ดทีอะ
อุ้ย
เจ็ดทีจริงวันเดียวนะไม่ไม่ทั้งวันนะ
เป็นผู้หญิงยังไงคะ
เจ็ดที
เฮ้ย
แล้วผู้ชายอ่ะมันโดนแรงเจ็ดสีอ่ะน้องเรามันคอพับยังคอพับแล้วอ่ะแล้วมึงจะอะไรกับกูอีกหนังใช่ป่ะเสื้อผงเสื้อผ้าถลอกเปิกเปิกหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
จริงใส่กางเกงได้นะพอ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 
โอ้โห
อุ้ยแตงน่ากลัวจัดอะ
แต่น่ากลัวมันบ้า
ตลกมาเปิดมาแล้ว
เออ
น่ากลัวมากนะคะ
บ้า
น่ากลัวจริง
โอ้โห คุณก็เล่นแบบพอพับ <laughs> จับมาโยกใช่ไหมชอบด้านเนี้ย
นี่นะคะ ก็เป็นประสบการณ์ของเราพ่อบ้านเรานะ
โอ้โหไปอะ
แต่พี่เหม่งเขาน่าจะชินในนี่นะ
อ่ะแล้วโค้กอ่ะโค้กอ่ะแล้วโค้กอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เหม่งเขาน่าจะชินมาจากข้างใน
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยหันหน้าเลยหันหลังตลอดเลย
เฮ้ย
แค่พุงอ่ะ
จริง
เฮ้ย
เออไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแล้วมันมีอีกเรื่องที่อยาก
หันหลังตลอดเลย
ทำไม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 ต้องหันหลังบ่อยหันหันหลัง
ถาม
คือทำไมถนัดหันหลังทำไมเพราะอะไรติดไปจากข้างในจริงอ่ะ
ไม่ไม่ติดอย่างไรหรอกมันแบบว่าต้องดูสรีระเมียเราด้วย
อ๋อ
เย
อ๋อ
้
เขาว่าเธอแบน
โฟวิวไหมโฟวิวไหม
เขาว่าเธอแบน
ได้โฟวิวอะโฟวิวอะ
มีแค่ตูดอย่างเดียว
ไม่เขาหมายถึงว่าตูดใหญ่
ก็รู้ก็ใช่ไง
อ่ะโชว์โชว์ เออเออ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
เออเออ
ได้เออ
แบบนี้คุณจะมาเดือนละครั้งได้
เมียผมได้
เออใช่
ไงคะ
เออไม่แปลกใจอะไรอย่างงี้
ผู้หญิงชอบแบบ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราหยุดก่อนของพี่โค้กอะ
อ่ะยังไงคุณแอดมินเป็นยังไงบ้างคะ
อ้าว อันนี้เอาบนถามสวัสดีครับ อยู่ในรายการ เจาะตัวแดงนะครับวันนี้นะครับโค้กซีโร่นะครับ การมีเอ่อ
วันนี้ EP สองไม่ได้เหรอ
สบาดาเฮจ้าจินจาคุณแบบนานมากไหม
มานี่พี่
อะ
กี่เดือนกี่วันทิ้ง
ส่งยอดตลอด
เมื่อกี้
เฮ้ย
จริง
ถามว่าไอ้คำว่าส่งยอดตลอดเนี่ยวันละกี่กี่ครั้งการส่งเราอะ
ส่งยอด อ่า อ่า
ผมผมเต็มที่ได้วันละครั้งพอ
วันละครั้งนี่ยอดนี่ประมาณพอกินไปแล้วหม่ำไปแล้วเนี่ยรู้สึกแบบ ใช้เวลาประมาณกี่นาทีหนึ่งนาทีต่อนาทีอะไรประมาณนี้
เอ้ยไม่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 
อ่ะ
แบบว่าปีดปีดปีด
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
คืออะไร
อันนั้นอันนั้นอันไม่เคยมีประวัติอันนั้นไม่เคยมีประวัติ
ปีดปีดคือ
อ๋อ
ปีดปีดคืออะไร
ไม่ก็เหมือนก็เหมือนที่ฉันแบบว่า ถ้าไปเอาคนอื่นเงี้ย มันแบบแบบไม่ใช่เมียเราอ่ะมันแบบครั้งแรกของคนอื่นเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยนะเป็นเป็นน่าจะเป็นได้
อ๋อ
อันนั้นอาจจะเป็น
อ๋อ
เฮ้ย
ได้
ยังไงนะ
ปีดปีดปีดเลยนะ
ใช่เหรอ
เอ้าก็ถ้าผิดกลิ่นอาจจะเป็นได้
คือแบบว่า
มึงเคยใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่ก็พูดถึง
มันเปรียบเปรยเปรียบ
ตัวอย่าง
ยก
เปรยใช่
ยกตัวอย่าง
ตัวอย่างยกตัวอย่าง
ไหมอ๋อตัวอย่างอ๋อ
example example ตัวอย่าง
และไอ้คุณโค้ชจะบอกว่าเจอกับแฟนครั้งแรกก็ครั้งแรกก็อย่างนี้ปีดปีดปีดอย่างเงี้ยป่ะ
เฮ้ย ทำประกอบภาพแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบปิด
เออเออใช่เป็นเป็น
ปิด
ครั้งแรกครั้งแรกคือว่าเออเข้าใหม่ประมาณ
เป็นเป็นครั้งแรก ครั้งแรกไม่ได้เป็นปิ๊ปี้หรอกปึ๊บอือแย่แค่คือแบบคือแบบว่าไม่รู้ไม่รู้คือเราไม่โคตร
อารมณ์มันจะมาไวหน่อยใช่ไหม
โคตรอะโคตรอายอ่ะ
แต่พอหลังๆอยู่ด้วยกันมาเนี่ย บางทีมีมามาเหมือนเหม่งเหม่งเคยเล่าให้ฟังมีมา
จริงป่ะนี่เรื่องจริงป่ะ
แบบทำนองว่าตอนอยู่ข้างในแบบ
ฮะ
ครั้งแรก
เลี้ยงน้องไปคนหนึ่ง
เออ
น้องก็เอาน้องอยู่พอเอาคนไปนานๆแบบ ไปแบบเอาไปนานๆตอนนี้ก็ไอ้เหี้ยทำไงดีแม่งไม่เสร็จทีไปนึกถึงหน้าคนอื่นแม่งเลยสัตว์เหี้ยกันนะ
เคย
เฮ้ย อะไรอ่ะเธออะไร
คิดบ่อย
อุ้ย
อ่ะ
คิดบ่อย
คุณเคยหรือเปล่า
แรงว่ะ แรง
คุณต้องมีประสบการณ์ไม่งั้นคุณจะไม่พูดได้
แรงว่ะ
เอาแล้วไงแตง
แรงว่ะ
何お前はもう死んでいる。
เอาแล้วไง
แรงว่ะอันนี้แรงเกิน
คือบอกผมบอกเลยว่า
แตงเอาแล้วไง
อ่ะ
ถ้าไม่เคยทำไม่พูดออกมาแบบนี้
ถูกต้อง
ไม่ใช่มันเป็นเราอ่าน
ใช่
ถูก
หนังสือ
ใช่
ต้องถูก
อ่ะ
อย่าบอ
ต้อง
ไม่ใช่
กว่า
ใช่
อย่าบอกว่า
อ่านหนังสืออากังฟูอยู่ข้างในไง
อย่าบอกว่านึกถึงพวกสาวข้างบ้านหรืออะไรผมมิเตอร์ฟู
ไม่มีไม่มี
สวัสดีครับ ผมอากังฟู วันนี้ผมเจอนะครับ
อ่า
ผู้หญิงอายุประมาณ 18 เดือนร่างสะโพกใหญ่ตากลมผมยาว นมลักษณะ 36 สะโพกผายตัวขาว ผมแอบดูไปที่ล่องพิศวาส ออกไป
เรามีความรู้สึกว่าที่เราแบบเฮ้ยเราไม่ใช้ไม่ได้เลยว่ะมีครั้งไหนไม่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่ดีกับแฟนเลย
หมายถึงยังไงให้อยู่แฟน
หมายถึงแบบว่า เราไม่ได้ส่งยอดแบบนานสุดเท่าไหร่
ก็ทะเลาะกันแค่นั้นเองน่าสุด
ทะเลาะนี่ทะเลาะนี่เพื่อเพื่ออะไรเพื่อทะเลาะเพื่ออะไร
คือถ้าทะเลาะกันเนี่ยมันมันเหมือนเราเราจะนอนล่างเขานอนบนแบบเราทำให้ให้ให้เห็นว่าเราแบบว่ามันคือเรางอนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อวันนั้นเราก็คือว่าเราก็ขาดการส่งยอดไป
อะไร
เราก็ต้องส่งยอดตัวเองถึงที่บ้าน
ใช่ เอาผมพูดตรงๆเลยนะ
เออ
เรื่องจริง
ส่งยอดตัวเอง
ใช่ถูกต้อง
ผมรู้แล้วทำไมมันเหตุผลนี้
เพราะว่าผมผมผม ผมเป็นคนเอาเอาง่ายเลยตอนนี้ลูกสองแล้วนะ
ผมรู้แล้ว
อืม
แต่ผมก็ยังทำเหมือนปกติเหมือนว่าเหมือนเหมือนไม่มีลูกอะเอาง่ายๆก็
เออ อ๋อ
คือคุณชอบข่มขืนดิฉันถูกต้องไหมคะ
เออ
เฮ้ย
ตั้งแต่วันแรกแล้ว คุณพูดไปเลย
มันมีเหตุผล
อ่ะไหนเหตุผลขอฟังหน่อยอ่ะ
อ่า
อ่ะ
มันมันเป็นอะไรที่แบบว่ากูจะนอนอะไรเงี้ยแต่แต่คือแต่กูมาแล้วอะ
แล้วมาเซาซี อารมณ์มา
คือกูเมาไงอะสมมติเนี่ยกูกินเนี่ยกูเมาแล้วกูกูเมาแบบกูได้ feel อะแต่คือเราไม่ได้เมาถึงขนาดว่าเลอะเทอะอะไรเงี้ยแต่เมากำลังได้
อ่า
feel อะ
คือจะพูดว่าเมาแล้วเงียบก็ว่าเนอะแล้วเออพูดง่าย
อ่าเอาพูดตรงอ่ามาจะได้แต่คือว่ากูต้องการตอนเนี้ย
เออ
มึงก็ให้กูหน่อยเถอะแค่ตีสองเองอะไรเงี้ยแต่คือว่า
อ๋อ
แค่ตีสอง
เออ แล้วมันก็ดูโทรศัพท์อยู่
เดี๋ยวตีสองหนึ่งนาทีกูก็เสร็จแล้ว
แล้วมันก็ดูแล้วไม่ได้แล้วคือตีสองคือว่าถ้าถ้าเป็นเขาเนี่ยเขานอนประมาณตีสามตีสี่ก็คิดว่าเราก็คิดว่ามันเสร็จก่อนอยู่แล้วมันจะไม่ง่วงอะไรอ่ะ
อ่า
เออ
เออเราก็เมาเออก็อาบน้ำตัวเนื้อตัวหอมเลยนะก็คือว่ากะว่าไอ้ไงเมียก็ต้องให้กูจัดอ่ะเอาง่ายๆพอจัดปุ๊บก็ไปเต้นก็ทำเคิมอะไรเหมือนเดิมกะว่าให้เขาแบบว่า
อ่า
นะ ให้แข็งอะไรทุกอย่างแข็งก่อนว่าแสดงว่า
อ๋อแสดงว่าเราเราเหมือน
เอาเคยเช็คอารมณ์เมียไหม
เราเรียกอารมณ์ก่อนเรียกอารมณ์อ่า
เคยเช็คอารมณ์เมียไหมเอาเคยผู้ชายเนี่ยเคยเช็คอารมณ์ผู้ผู้หญิงไหม
ยังไงอ่ะยังไง
ก็นี่ไงผมเช็คโดยที่แบบว่า ผู้หญิงเนี่ย
จะมีการตอบรับแบบกลัวแบบไหน
ผมเล่นเนี่ยแต่อะไรครับ
ทางเงียนหัวนมจะแข็ง
อื
เฮ้ย
ม
เฮ้ยใช่เหรอวะ
ใช่เลย ใช่เ
ใช่เหรอ
ก็เธอไม่เคยเช็คเธอก็เลยบอก
ลย ใช่เลย ผมพูดเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าใครเป็นยังไง แต่เมียผมจะเป็นอย่างนั้น
เป็นทุกคน
แต่วันนั้นนะผมมากักแล้วคือไม่คือไม่ไหว ถ้ามึงแข็งมึงโดนเลย
จับหัวนมดู
อืมชั่วโมงฝ่า
จับหัวนมอย่างเดียวเลยนะ
ชั่วโมงฝ่า
ไม่จับชั่วโมงกว่าเลยเหรอ
ก็มันยังไม่ได้ที่อ่ะ
เหรอ
มันยังไม่ได้ที่ที่เราเคยเคยทำอ่ะ
เหรอ
คือมึงมันยังไม่มาอีกเหรอวะชั่วโมงฝ่านอนสั่งเลย แล้วอีกอย่างบวกกับว่าไปไม่เอาเหนื่อยอยากจะนอนพรุ่ง
เออ
อ่า
นี้เช้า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 อะไรอย่างเงี้ยแต่กูจะตอนนี้คือคือตอนคือตอนนี้เออ
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเอาแล้วบางที่ที่ที่เขาบอกเมื่อกี้ที่บอกว่าชอบข่มขืนอ่ะ
อืม
ก็ต้องข่มขืนแล้ว
อ
พอ๋ชั่วโมงอะ
อคือไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้ใช่ไหมก็มึงมานี่
สี่อะไรนะสองคืน
ใช่ป่ะ อืม
สามวันได้ไหม
อุ้ย
ตั้งแต่วันนั่นแหละแรกยัน
โอ้โหโหดไปสามวัน
ก็คือว่าถ้าวันนั้น
ยันกลับบ้านอะ
ตาย
ผมแบบ
ไม่นอนเลยเหรอ
มีฤทธิ์หน่อยนะ ถ้าผมคึก
ไม่นอน
ถ้าผมคึกนะนี่คุณเอง
นอนเผลอหลับไปสองชั่วโมง
ถ้าผมคึกนะ
ฮะ
ถ้าขึ้นข้างบนผมนะผมดอกแบบลูกบาสเลยอะหัว
หลับสองชั่วโมงเอาต่อ
ทั้งคืน
กระแทกกำแพงอะปึ๊บผมแทงไปปึ๊บเข้ามาอย่างงี้พออย่างเงี้ยปึ๊บขาก็จะขาก็จะกระโดดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วผมก็ถอยต่อยตึ๊บเหมือนมันจะเข้าเราถูกอ่ะ แล้วก็
แต่ว่าแต่ว่าหก
เร็วจัด
หกเดือนหนึ่งครั้ง จะเป็นแบบนี้
อันนั้นมันตอนท้องโธ่
จริงไหมคะ
ไม่จริง
แต่ผมมันจะทนุถนอมเมียผมอันนี้อันนี้ผมถ้าถ้าถ้าไหนแล้วมันเจ็บหรือว่ามันอะไรเงี้ยผมก็จะแบบจะจะหยุดเลย
เฮ้ย
หยุดช้าเลยผมจะเอาให้แบบให้แบบผมจะนี่นี่เลยผม
อ๋อ สรุปแล้ว
ผมนี่ใส่แบบว่านี่เลย
สันดานเดียว
ผมชอบเสียงอดครัว
อ่าถูก
เสียงยังไง เสียงยังไงเสียงยังไง
ใช่ใช่ใช่ ถูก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 แต่ถ้ามึงไม่ร้องอะไม่งไม่ไม่ถึงมันมันมัน
คนชอบเสียง
แล้วแล้วเสียงของ
ไม่ใช่ว่ะ
อดครวญ
แกเสียงเสียงยังไง
ฮะ
เสียง
เอ้ยเอาเสียงเอ้ยมันใช้เสียงที่มันได้อารมณ์แบบมากๆแต่ผมไม่ไม่ไม่ถึงอ่าอ่าแต่มันไม่เอ้ยอย่าง
อ่ะเสียงอ่ะ
อ๋อแต่ไม่
นี้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
อย่าเวอร์อย่าเวอร์คุณอย่าเวอร์
เสียงมันจะแบบแหลมๆหน่อยจะไม่จะไม่ได้ออกใหญ่ๆใช่ไหม
อ่ะเสียงไงขอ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 งพี่ปุ้มเสียงไง
คือตอนเนี้ยอ่ะ
อ่ะเสียงไงอ่ะ
ไม่ผมเสียงลั่นห้องลั่นห้องเลยเอาง่าย
อันนี้โดนเองแล้วแหละ อันนี้โดนเองแล้วแหละ
ปากมีปากด้วยนะแบบ เหมือนว่าแบบว่าโอ้ยไอ้นี่มันเหมือนว่าปุ๊บเราเหมือนเราเราเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะโอ้ยผู้ชายนี่แบบอืมแบบ
อันนี้ยอตัวเองแล้วนะกู
ใหญ่มากแบบแบบ
อ่า
มันแบบ แบบเราก็แบบโอ้โหมันราคาขนาดไหนเลยเหรอเนี่ย
ๆแล้วนี่
เคยเห็น
มันมันเหมือนมันเหมือนเราเราเรา
เคยเห็นไม่ใช่เคยเห็นปลาช่อนเวลาซื้อมาแล้วโดนทุบหัวมันดิ้นไงอ๋อแต่ว่าพอแบบโดนทุบไปแล้วอย่างนี้เราเสียมาป่ะแต่แบบ
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น คุณน่าจะเคยเห็นภาพนี้กับใคร
ไม่ ของ ของพี่ปุ้ม
คุณเห็นภาพนี้กับใครคะ
ของพี่ปุ้มของพี่ปุ้มหนูร้องไงรู้ปะ
เออ
อ๋อ
เพราะอะไรถึงก็เดือไม่ได้ไม่ใช่ถึงก็เดือกอะถึงก็เดือกอะ
แค่นั้นไง ไม่ไม่
มันต้องคานกันเดือกอะ
ไม่ใช่
ไม่อังอ๋ออ๋อนี่คือเราเราเหรอว่าโดนปุ๊บแล้วอ๋ออะไรเหรอ
ก็คือเสร็จแล้วอะไรวะ งงไง
เหรอ
ฮะ
ไอ้เหรอ
ผู้ชายมันมันพูดตรงๆไม่ใช่มันเอามาตามหลักถ้ากึกเดียวผู้หญิงมันไม่มีอารมณ์มันจะท้องได้ไงพูดถึงใช่ไหมอันนี้มันก็โกหกแล้ว
ใช่เหรอ ไม่ใช่
มันโกหกแล้ว
เออมันเกินไปแต่มันจริงวะเนี่ย
ของเรานี่มันจะสื่อความหมายว่า เอ้าถึงก็เดือกเลยพี่ถึงก็เดือกเลยพี่แบบว่าอะไรอ๋ออ๋อกระเดือกอ๋ออ๋อกระเดือกกระเดือกอะไรเงี้ยอ๋อ
จริงไหมคะ
ฟังไม่ไหวแล้วถูกต้องแล้ว
จริงไหมคะ อ่าแล้วเราก็ต้องจบกันไปนะคะ
ยอดว่ะเออ
กับเรื่องสัปดนอลเวงนะคะ
มันคิดได้ไงวะมาถ่ายอะไรกัน งง